โอเคครับ วันนี้ก็สวัสดี FC เช่นเคยนะครับ แล้วก็สวัสดี FC ทั้ง 3 ช่องทางนะครับ แล้วก็สวัสดี FC ที่ชมย้อนหลังทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาไลฟ์สดนะครับ หลังจากสลับ วันไลฟ์สดนะครับในช่วงของช่อง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ แล้วก็เพจนะครับก็กลับมานะครับ จะสลับการไลฟ์สดนะครับทุกวันแบบนี้นะครับ ก็จะเว้นวันนะครับ ตอนนี้จะไปไลฟ์ที่ต่อเยอะนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่สะดวกก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับ ที่ต่อได้เลยนะครับ ก็ไลฟ์สดทุกวันนะครับ ประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งนะครับ ถึง 5 โมงครึ่งนะครับ บางทีเพื่อนๆโทรหาอาจจะไม่ได้รับสายครับพอดีติดไลฟ์สดอยู่นะยังไงจะติดต่อกลับนะครับเพื่อนๆท่านไหนที่โทรมานะครับเดี๋ยวติดต่อกลับอีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตแชร์ก่อนนะเพื่อนนะ ท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็สามารถทักทายพูดคุยกันได้นะครับ โอเค แชร์เรียบร้อยนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็สามารถทักทายพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้มาในหัวข้อนะครับ 4 ปัจจัยนะครับที่ทำให้ ที่ดินติดมือนะครับ วันนี้ก็สวัสดีคุณนิวัฒน์นะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับขอจอขอใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับสวัสดีนะครับ คุณนิวัฒน์นะครับก็ FC ประจำของเรานะครับ วันนี้ก็ นำสาระความรู้นะครับด้านอสังหามา ฝากเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เกือบ2 ทุ่มแล้วนะครับ เกือบ2 ทุ่มแล้วทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณนิวัฒน์นะครับที่เข้ามารับชมนะครับ FC ประจำของเรานะครับ เพื่อนๆท่านไหนอยู่พื้นที่ไหนกันบ้างก็สามารถทักทายพูดคุยกันได้นะครับ ว่าอยู่พื้นที่ไหนกันบ้างนะครับสภาพอากาศเป็นยังไงนะครับ ก็อุบลในช่วงนี้ก็จะมีอากาศร้อนนะครับกลางวันนะครับคืนอากาศจะเย็นนะครับ ถ้าใครมาอุบลก็อย่าลืมนะครับ เตรียมรับมือนะครับอากาศ2ฤดูนะครับ อีสานของเราตอนนี้มีอากาศ2ฤดูกันนะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเข้าเนื้อหากันเลยนะครับ วันนี้มาในหัวข้อนะครับ4ปัจจัยที่ทำให้ ที่ดินติดมือนะครับ ว่ามีอะไรบ้างมาคุยเรื่องนี้กันนะครับ ปัจจัยที่1นะครับ ซื้อที่ดิน เข้ามา ไม่มีทางเข้าออกนะครับ อันนี้เป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับ อย่างน้อยนะครับ ถ้าเราซื้อที่ดินเข้ามาเนี่ย ต้องมีทางเข้าออก 6-7 เมตรนะครับ เพื่อจะให้ รถสวนกันได้สบายนะครับหรือนะเวลาการยื่นขอสินเชื่อนี่ ทางธนาคารจะอนุมัติง่ายนะครับถ้าถนนกว้าง 6 เมตรขึ้นไป 6-7 เมตรนะครับอันนี้ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่กำลังจะซื้อดินเข้ามานะครับก็ให้มองตรงนี้ด้วยนะครับเป็นปัจจัยข้อที่1นะครับในการซื้อดินเข้ามาต้องดูว่าถนนกว้างไหมนะครับ6 เมตร ตามกฎหมายกำหนดหรือเปล่าขั้นต่ำนะครับอันนี้จะดีมากๆเลยนะครับข้อ2นะครับ ซื้อที่ดินเข้ามาแพงเกินไปนะครับแพงเกินไป สิ่งที่เราเนี่ยจะชนะตลาดได้ก็คือเรื่องราคา นะครับ วันนี้นะครับถ้าคุณวางแผนซื้อที่ดินนะครับ เราจะซื้อดินมา ทำอะไร ขายเท่าไหร่นะครับกำไรเท่าไหร่นะครับต้องจบในกระดาษ ก่อนนะครับ ถ้าเราไปขายราคาของเราเนี่ยกระโดดสูงกว่าเพื่อนนะครับใน ทำเลเดียวกัน โอกาสขายก็ยากนะครับจะทำให้ที่ดินติดมือนะครับอันนี้ก็ฝากด้วย ต้องซื้อดินราคาต่ำกว่าท้องตลาดนะครับเราถือไปต่อได้นะครับถ้าสูงไปหรือใกล้เคียงเขาเนี่ยก็ไปยากครับทำไงก็ราคาต้องต่ำกว่าท้องตลาดนะครับจะไปง่ายนะครับก็ฝากไว้นะครับข้อ2ปัจจัยที่3นะครับคือลืมบวกต้นทุนในการพัฒนาที่ดินนะครับเวลาเราซื้อมาเราต้องคำนวณนะครับเราต้อง คิดด้วยว่ามันจะมีค่าถมที่ดินนะครับค่าย้ายเขตไฟฟ้าประปานะครับอะไรอื่นๆอีกมากมายนะครับเราต้องลิสต์ให้ได้ให้หมดนะครับว่าเรามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างต้องบวกเข้ากับราคาด้วยนะครับอันนี้จะป้องกันให้เราได้นะครับนี่คือปัจจัยที่3นะครับต้องบวกต้นทุนนะครับของ ค่าใช้จ่ายค่าพัฒนาที่ดินเข้าไปด้วยนะครับ4นะครับงานขายนะครับ งานขายเนี่ยเป็นหัวใจหลักนะครับของการขายเลยนะครับถ้าเราไม่มีการขายนะครับเราก็จะไม่มีทุนหรือกำไรเข้ามากลับมาหมุนเวียนในธุรกิจของเรานะครับดังนั้นนะครับก่อนทุกคนจะ ทำการเริ่มขายอสังหานะครับต้องศึกษาการขายด้วยนะครับ ให้ดีนะครับกับเหมือนกับสินค้าทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นอสังหานะครับธุรกิจทุกอย่างนะครับ เรื่องการขายเป็นหัวใจหลักเลยเป็นหัวใจหลักในการ ต่อยอดธุรกิจต่างๆนะครับเพื่อจะให้มี ต้นมี ทุนนะครับมีทุนไปต่อนะครับในธุรกิจได้หมุนเวียนธุรกิจนะครับไปต่อได้นะครับไม่สะดุดครับเราต้องมีการขายออกนะครับต้องมีการขายหมุนเวียนเป็นหัวใจหลักเลยทุกธุรกิจเลยนะครับ เกี่ยวกับ ต่างๆในสิ่งที่เราเกี่ยวข้องนะครับเช่นว่าสินค้าอุปโภคหรือบริโภคก็ตามนะครับการขายเป็นหัวใจหลักเลยในการ เป็น ฟันเฟืองหรือ ตัวนะครับกำหนดนะครับว่าธุรกิจของเราจะไปต่อได้ไหมหรือจะหยุดแค่นี้เราต้องมีเงินหมุนเวียนในธุรกิจของเราด้วยนะครับเพื่อพัฒนาธุรกิจของเราให้ดีขึ้นและก็เพิ่มทักษะในการขายหรือของทีมงานของเรานะครับอันนี้จะช่วยได้นะครับและนี่ก็คือนะครับ4ปัจจัยนะครับที่ทำให้ที่ดินติดมือนะครับต้องวิเคราะห์1นะครับเรื่องทางเข้าออกนี่สำคัญมากๆนะครับ2นะครับซื้อดินต้องราคาต่ำกว่าท้องตลาดนะครับห้ามแพงนะครับ3นะครับต้องบวกต้นทุนนะครับในการพัฒนาที่ดินเข้าไปด้วยนะครับข้อที่4คืองานขายนะครับ งานขายนี่ก็คือ4ปัจจัยที่ทำให้ที่ดินติดมือนะครับอันนี้ก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด คอมเมนต์กดแชร์นะครับกดหัวใจนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับจะได้เป็นบุญอีกทางหนึ่งนะครับอันนี้ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเพื่อนท่านไหนมีอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาก็สามารถทักทายพูดคุยกันได้นะครับยินดีให้คำแนะนำนะครับก็ ต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับเพราะว่าช่วงนี้จะไลฟ์สดสลับวันขึ้นมาไลฟ์นะครับหรือเพื่อนๆมีอะไรอยากสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมนะครับก็ยินดีมากๆนะครับยินดีให้คำแนะนำนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่ดินนะครับว่าการดูที่ดินดูยังไงนะครับการทำการตลาดทำยังไงการเป็นนายหน้าเขาทำกันยังไงก็สามารถทักมาสอบถามก็ได้นะครับหรือท่านไหนอยากศึกษาฟรีนะครับก็สามารถไปศึกษาที่ช่อง YouTube นะครับหรือ Facebook ก็ได้ครับก็จะมีโค้ชครูที่เขาเก่งแล้วก็เชี่ยวชาญในด้านนั้นนะครับมาแนะนำวิธีการนะครับการ เป็นนายหน้าหรือการทำการตลาดนะครับแต่ละช่องทางนะครับก็ลองไปศึกษาดูนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับหรือเพื่อนๆท่านไหนที่มีประสบการณ์ครับ5ปี10ปีอยากมาแชร์แบ่งปันประสบการณ์ครับการเป็นนายหน้านะครับหรือการทำอสังหาแต่ละด้านนะครับก็ยินดีนะครับว่าสะดวกวันไหนขึ้นอยากขึ้นไลฟ์สดก็สามารถทักเข้ามาบอกได้นะครับอันนี้ก็ยินดีมากๆนะครับ ยินดีแบ่งปันความรู้กันแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับทุกการรับชมขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการกดหัวใจของเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ท่านไหนที่ไม่สะดวกชมไลฟ์สดตอนนี้ก็สามารถชมย้อนหลังได้นะครับผมนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อ่ะโอเคนะครับอันนี้ก็สุดท้ายก็อยากจะฝากนะครับสำหรับ background ด้านหลังผมนะครับเป็นโครงการนะครับ ที่ดินแบ่งขายนะครับที่อุบลนะครับเป็นเฟสที่4แล้วนะครับเฟสที่4แล้วตอนนี้นะครับเฟสที่4ของเรานะครับตอนนี้โครงการนี้นะครับใกล้ถนนหลักนะครับจางกูลนะครับ ถนนช่างกูลก็เริ่มต้นจากอุบลนะครับ ถึงนครพนมเลยนะครับ แล้วก็ใกล้ศูนย์เบนซ์อุบลและใกล้เทศบาลขามใหญ่นะครับ แล้วก็ใกล้ตลาดใกล้เซเว่นนะครับใกล้ปั๊มน้ำมันนะครับ คือสิ่งความอำนวยความสะดวกครบเลยนะครับครบวงจรเลยตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินทางถึงบิ๊กซีนี่10 นาทีนะครับ เดินทางถึงสนามบินเพียง 15 นาทีเท่านั้นเองนะครับ ที่ตรงนี้นะครับด้านหน้าติดกับถนนดำนะครับ ทางหลวงชนบทนะครับ แล้วก็สามารถเข้าออกนะครับ เดินทางได้หลายอำเภอ ไม่ว่าจะเป็นอำเภอเหล่าเสือโก้กอำเภอตะการนะครับอำเภอเขมราฐนะครับท่านไหนจะไป อำเภอกุดข้าวปุ้น หรือจะไปม่วง 30 ออกอำนาจเจริญก็ได้นะครับ หรือจะเข้าตัวเมืองก็ได้นะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับ เดินทางได้หลายเส้นทางมากๆนะครับ แล้วก็ลึกเนี่ยลึกเป็นคอนกรีตนะครับ 137 เมตรนะครับ คอนกรีตกว้าง 8 เมตรเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังของแปลงที่ครับก็จะมีถนนอีกด้านนะครับเป็นถนนสาธารณะนะครับติดด้านหลังเลยนะครับ ด้านหลังเลยถนนสาธารณะของเรานะครับ และตัวนี้นะครับด้านหลังก็จะมีโรงเรียนด้วยนะครับเป็นโรงเรียนนะครับ เป็นโรงเรียน ของ อนุบาลบ้านหนองว่านะครับพิกัดกันตรงนี้อยู่บ้านหนองว่านะครับ ตำบลเทศบาลขามใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อันนี้เหมาะมากๆนะครับ ที่แปลงนี้นะครับมีเนื้อที่ทั้งหมด 6 ไร่นะครับ เราแบ่งเป็น 9 แปลง ตอนนี้เหลือว่างเพียง 8 แปลงเท่านั้นนะครับ 8 แปลงเท่านั้นนะเพื่อนๆนะครับ และตอนนี้นะครับโครงการนี้เหมาะทำอะไรได้บ้างครับตอบโจทย์ยังไงนะครับสำหรับท่านไหนที่ เดินทางนะครับ ระหว่างที่ทำงานกับบ้านนะครับ ทำงานที่ตัวเมืองวนแต่บ้านอยู่ อำนาจเจริญอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถนะครับ ซื้อที่ดินตัวนี้เพื่อสร้างบ้านได้นะครับท่านจะได้มีเวลาพักผ่อนนะครับมากขึ้นนะครับ อยู่ครอบครัวมากขึ้นนะครับ เมื่อมีเวลาพักผ่อนมากขึ้นก็จะมีความสุขนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ เราก็สามารถทำอะไรได้หลายอย่างมากๆนะครับ ถ้ามีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ และก็ท่านไหนที่เป็นเจ้าของโครงการนะครับกำลังมองหาที่ดินนะครับที่ เป็นมีศักยภาพนะครับ เพราะว่าใกล้นะครับใกล้ศูนย์รถนะครับหลายแห่งเลย และก็ใกล้หน่วยงานราชการด้วย อันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับท่านไหนสนใจอันนี้ก็เหมาะมากๆเลยเจ้าของโครงการท่านไหนสนใจนะครับ หรือท่านไหนที่อยากทำธุรกิจค้าขายนะครับ อันนี้ก็เหมาะนะครับทำห้องเช่าหรือทำอาคารพาณิชย์นะครับ เพราะว่าใกล้โรงเรียน2แห่งนะครับ ก็เป็นถนนหลักด้วยนะครับเพราะว่าเลี้ยวเข้าตรงซอยตรงข้ามกับศูนย์เบนซ์เลี้ยวเข้ามาปุ๊บที่ดินก็ติดถนนดำนะครับ ไม่ต้องเลี้ยวไหนอีกนะครับ อยู่ติดถนนดำเลยเข้ามาอยู่ขวามือเลย เห็นเลยครับประมาณสัก3 นาทีนะครับ เจอที่ดินเลยนะครับ อยู่ขวามือเลยติดถนนดำเลยนะครับ อันนี้สะดวกมากๆนะครับสำหรับท่านไหนที่จะค้าขายนะครับ หรือท่านไหนอยากซื้อเก็บ อันนี้ก็สามารถทำกำไรได้ทันทีนะครับ เพราะว่าซื้อปุ๊บเนี่ย ทำกำไรได้เลยนะครับ เพราะว่าที่ตรงนี้ราคาที่ถูกสุดในละแวกนั้นจริงๆนะครับ ไม่มีอีกแล้วนะครับทำเลแบบนี้ทำเลทองนะครับ ในย่านเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการเฟสที่ 4 แล้วนะครับ ที่อุบลราชธานีนะครับ และตอนนี้นะครับเราจัดโปรโมชั่นพิเศษแบบจุกๆไปเลยนะครับ สำหรับตอนรับเดือนแห่งความรักนี้นะครับ เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ถ้าท่านไหนนะครับ จองก่อน 28 กุมภาพันธ์นะครับ วันศุกร์นี้นะครับเราให้สิทธิ์นะครับ จอง 3 แปลงแรกนะครับ ให้สิทธิ์ 3 แปลงแรกเลยนะครับ 3 แปลงแรกนะครับ ตอนนี้เหลือว่างเพียง 2 แปลงนะครับ 2 แปลงนะครับเราฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ให้ และเราถมที่ดินให้ฟรีด้วยนะครับ ถมที่ดินให้ฟรีด้วยนะครับ ถ้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถนะครับ ทักมาสอบถามได้ที่ Facebook นะครับ เด่นชัยแสงสีดา หรือเพจเด่นอสังหานะครับ หรือจะโทรสายด่วนนะครับ 066 146 4197 066 146 4197 นะครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับว่าที่ตรงนี้นะครับเข้าออกทางไหนได้บ้างนะครับ ควรทำอะไรดีนะครับ ถึงจะทำกำไรได้เร็วขึ้นนะครับนี่ก็ฝากไว้นะครับสำหรับที่ดินทำเลทองเกรดพรีเมียมตัวนี้ในตัวอุบลราชธานีอีกหนึ่งโครงการนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้ด้วยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์นะครับ ขอบคุณทุกการกดหัวใจของเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมวันนี้นะครับ มีอะไรอยากสอบถามเข้ามาก็สามารถทักทายพูดคุยกันได้นะครับเพื่อนๆนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เพื่อนๆไม่มีใครสอบถามเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราไปพบกันนะครับในวันมะรืนนะครับพรุ่งนี้หยุด1วันนะครับ ถ้าท่านไหนที่สนใจอยากติดตามนะครับ ชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้ก็ไปติดตามกันได้ที่ช่องต่อๆนะครับ ก็จะไปไลฟ์สดประมาณ 15.30 น.หรือบ่าย 3:30นะครับ เป็นต้นไปนะครับ ถึง 5 โมงเย็นเลยนะครับ ไปพบเจอกันได้ที่ต่อๆได้เลยนะครับพรุ่งนี้ทาง Facebook นะครับจะเพจจะงดพรุ่งนี้สลับวันมานะครับ วันนี้พรุ่งนี้งด1วันแล้วก็จะมาอีกครั้งคือวันถัดไปนะครับ วันถัดไปนะครับ ก็คือวันพฤหัสนะจะเจอกันได้อีกคือวันพฤหัสนะครับผมนะเดี๋ยวไปพบเจอกันได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกการรับชมครับ เดี๋ยววันมะรืนเจอกันใหม่ครับ เดี๋ยววันนี้สวัสดีก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับ